ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนเจ้าฝาครอบกระจกตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบ แบบมีไฟนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เป็นแบบมีไฟนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนหรือวิธีการนะครับ จะยากไหมนะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการถอดเจ้าฝาครอบเดิมนี้ออกนะครับ ก็จะสังเกตนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีร่องอยู่นะครับ ให้เราใช้เจ้าตัวพลาสติกนะครับ แงะเข้าไปได้เลยครับ อ่า หลังจากแงะเข้าไปนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ ก็ให้เราทำการไล่ออกไปได้เลยครับ อ่านี่นะครับ หลังจากที่เราไล่เปิดไปแล้วนะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการถอดเจ้า ตัวยางกันน้ำออกได้เลยครับ นี่นะครับ หลังจากถอดแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ให้เราทำการ คลายน็อตนะครับ ขันน็อตออกสามตัวนะครับ ก็จะมีตัวที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณนี้อีกนะครับ ก็จะมีสามตัวเหมือนกันนะครับ ก็ให้ใช้ ประแจดาวนะครับ มีหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ไปทำการถอดได้เลยครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการคลายแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ บริเวณนี้นะครับสามตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างนี้อีกสามตัวนะครับ เป็นประแจดาวนะครับ ตรงนี้ก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการคลายอีกสามจุดนะครับ ที่บริเวณ ตรงกระจกมองข้างนี้นะครับ ก่อนที่จะคลายนะครับ เอ่อเอากระจกออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราใช้ไขควงนะครับ ขันออกได้เลยครับ อีกสามตัว อ่านี่นะครับ หลังจากที่เราทำการคลายแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการนำเจ้า ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ กรอบตัวนี้นะครับ มาทำการเดินสายไฟนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราทำการเดินสายไฟนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีรูให้เดินหลายจุดนะครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ แต่สำหรับผมจะเดินร้อยเข้าบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาเราประกอบก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่บริเวณด้านล่างนะครับทำไมผมถึงให้คลายน็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการร้อยสายนะครับ จากบริเวณ ด้านในตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ร้อยสายลงมานะครับ ให้มาโผล่ที่บริเวณด้านล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามรับชมกันได้เลยนี่นะครับ สังเกตนะครับ ผมจะร้อยสายไฟนำไปก่อนนะครับหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ ก็อีกเส้นหนึ่งผมจะปอกไว้ยาวหน่อยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการปอกสายไฟนะครับสามเส้นนะครับที่ ให้มานะครับ นี่นะครับ ปอกแบบนี้นะครับ ปอกให้ยาวๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการพันสายไฟเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากพันเสร็จแล้วนะครับ ให้นำมาพันกับตัวนี้ครับ พันไปเลยครับ พันให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการดึงครับ เพื่อเราจะให้มันทะลุลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คลายออกได้เลยครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้ร้อย ร้อยผ่านบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมาโผล่ที่บริเวณฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการขันน็อตยึดนะครับ เจ้า บริเวณที่เราทำการถอดออกมานะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ <coughs> สามจุดนะครับ ที่เราต้องขันกลับคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวทำการขันก่อนนะครับ จุดแรกก็จะเสร็จไปแล้วนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องเอ่อขันแน่นมากนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ประกอบเจ้าสายตัวนี้นะครับ เข้ากับโคมด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ อพอดีผมทำการตัดสายนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ประกอบแล้วก็ร้อยมานะครับ อ่าก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการใส่แล้วนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้ารูปครับ อาจจะไม่สนิทเป็นบางจุดนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ที่จะห่างนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการนำไปติดตั้งได้เลยครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ก่อนจะทำการติดตั้งนะครับ ก็ให้เราทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็มันจะมีคราบอยู่นะครับ ผมก็ได้ทำการขัดไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งก็เดี๋ยวก็มาทำการขัดทำความสะอาดอีกครั้งนะครับ ขัดแบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็เรานำเจ้า กระจกมองข้างมาติดตั้งได้เลยครับ อ่าครับ ก็ก่อนจะทำการติดตั้งนะครับ ก็ ให้เราทำการนำยางกันน้ำนะครับ มาใส่นะครับ ก็ก่อนนะก่อนที่ผมจะทำการติดตั้งนะครับ ผมก็จะร้อยสายไฟผ่านเจ้า ตัวลูกยางกันน้ำด้วยนะครับร้อยออกมาแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นให้เราทำการนำไปติดตั้งได้เลยครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการติดตั้งใส่น็อตเข้าไปแล้วนะครับสามตัวนะครับ ก็จะมีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สายไฟเราก็จะโผล่ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาทำการเดินสายไฟกันครับ อ่าครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะทำการเดินเป็นปลั๊กไว้นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> ก็ส่วนตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการหุ้มด้วยท่อหดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเหลืออีกสองตัวนะครับ ผมก็จะทำการไล่หุ้มไปนะครับ ท่อหดเวลาเจอความร้อนมันก็จะ เข้ารูปนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องลนนานครับลนนานเดี๋ยว ไหม้ครับ เปื่อยครับ หลังจากที่ทำการ หุ้มท่อหดก็จะได้เป็นออกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมจะทำการพันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ หน้ากรณีนะครับ หลังจากนั้นก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ พันไปเลยครับ สาเหตุที่ผมพันไว้นะครับเพื่อไม่ให้เวลาแบบ เวลาเราไปกระตุกหรืออะไรมันนะครับ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยไว้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเหลือการเดินสายไฟนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วครับ อ่าครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการเอ่อ ติดตั้งเจ้าไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการ ตัดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการเดินสายไฟหรืออะไรยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาทำการเดินอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ